สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ วันที่อากาศ แบบเย็นสบายสบายนะคะ เด็กๆเรานอนนะ นี่เด็ก2 เดือนของเรานะคะ ทั้งสามตัว อันนี้แม่เขา มีคนกำลังไข่แน่เลยนะคะ วันนี้นะคะพี่มาเอานี่มาพ่น นาโนนะคะ เอามาพ่นให้ฮอลลี่นะคะ ฮอลลี่เป็นแผลที่หงอนนะคะ ฮอลลี่เขาฟักไข่อยู่แล้วก็หงอนเขาซีดนะคะ เป็นแบบ เป็นฝ้าแข็งๆเหมือนจะเป็นเชื้อราหรือยังไงไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้หายไปไหนกันหมดล่ะ สงสัยไปแย่งที่กันไข่จริง ๆ ด้วยนะคะ ดูสิ ไปแย่งที่กันไข่นะคะ พี่ก็ว่าไก่พี่ไปอยู่ไหนหมด นี่นั่งกันอยู่สองตัวก็มีนะคะ นี่ นั่งกันสองตัวเลย มาตา มาตาก็ร้องดังไป มาตาเสียงดังมากค่ะ ดังสุดใน ที่พี่เลี้ยงอะมาตาเสียงดังสุด มาตาออกมาก่อนค่ะ หนูเสียงดังสุดเลยเนี่ย เดี๋ยวยายติ๋มตกใจ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนบ้านตกใจนะคะ เพราะนี่อันนี้เนี่ยที่เดี๋ยวพี่ถ่ายตอนกลางคืนให้ดูนะคะ อันนี้เพื่อนบ้านให้ยืมมาก่อนนะคะ ตอน หัวค่ำพี่ก็หันทางนี้ออกนะคะ พี่เอาทางหลังเนี่ยออกด้านนอกนะคะ ให้ดูดอากาศจากด้านนอกออก เอ้ยด้านในออกด้านนอก แล้วพอเริ่มมืดๆหน่อยนะคะ อากาศเริ่มข้างในเริ่มไม่ร้อนแล้วอะไรเงี้ย พี่ก็ หันข้างนะ พี่ใช้แบบแขวนเอานะคะ <laughs> ทำไปทั่วเหมือนกัน อันนี้เพื่อนบ้านให้เอาลองมาใช้ก่อนนะคะ ของเขานะคะ แต่ว่าของพี่น่าจะมาวันนี้ไม่ก็พรุ่งนี้อะค่ะ พี่สั่ง ลาซาด้าไว้ ก็ดีนะคะ อากาศ แบบดีเลยอะในห้องเขาอะนะคะ นี่เห็นไหม พี่เอาไว้ฝั่งนี้ค่ะ พอหน้าหนาวกับหน้านี้พี่ก็ถอดเก็บได้ไง ทีแรกว่าจะเจาะผนังแล้วเอาหน้าโผล่ออกไปนะคะ คิดไปคิดมาเออเป็นได้ทั้งพัดลมเป็นได้ทั้งพัดลมดูดอากาศ ทั้งพัดลมให้ความเย็นนะคะ พี่ก็เลยใช้แขวนเอาแบบนี้เลย โถแย่งที่กันไข่เยอะค่ะ เนี่ยเดี๋ยวไปดูหงอนฮอลลี่หน่อยนะคะ ไปเอมม่าออกก่อนค่ะ เอมม่าออกก่อนค่ะ ตอนนี้ตรงนี้เลยเป็นตลาดนัดเลยนะคะ มีทั้งสายไฟ ที่วัดอุณหภูมิ อันนี้แล้วก็เพลงนะคะ ไก่เขาก็โอเคนะคะ ไก่เขาไม่ค่อยอะไร <laughs> นี่ไงเดี๋ยวให้ดูหงอนฮอลลี่นะคะ มันจะแข็งๆแบบนี้นะ พี่ใช้ ฮิรูดอยทาด้วยนะคะฮิรูดอยเจลอะ ก็ไม่เป็นไรมากนะคะ ก็ใช้พ่น เดี๋ยวไปถือข้างนี้ไว้ดีกว่าเพราะว่าพี่ต้องพ่นมือนี้ฮอลลี่อยู่เฉยค่ะ เนี่ย ดีนะคะอันเนี้ย มันทำให้แห้งนะคะ พี่พ่นให้แมวให้ พ่นนิ้วเราก็ได้นะคะใครเป็นขอโทษนะใครเป็นเล็บขบเป็นอะไรแบบนี้นะคะ พ่นทำความสะอาดแล้วอันนี้พ่นเข้าไปนะคะแห้งหายเร็วเลยนะคะ เพื่อนพี่เขาลองมาแล้วเลี้ยงแมวด้วยกันแบบนี้แหละเขาบอกโอ้ฉันปวดมากเลย ช่างแกะให้ฉันปวดมากฉันก็เอาอันนี้พ่นเลยแมวยังหายเราต้องหายตอนเช้าแห้งแล้วก็ไม่ปวดเบาปวดไปเลยนะคะ เขาบอกเนาะเมื่อมันไม่อักเสบมันก็จะเบาปวดไง เขาก็บอกว่าเออดีใช้ดีเวลาเป็นแผลอะไรนิดหน่อยใช้นาโนแมวนี่แหละพ่น นี่พี่ไปถามหมอแล้วนะคะหมอบอกคนก็ใช้ได้ครับ ผิวหนังคันอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้หมดเลย มันเขียนข้างกล่องด้วยว่าสำหรับ โรคผิวหนังสำหรับลดอาการคันอะไรเงี้ยอาการผิวแห้งอะไรเงี้ย แต่มันเป็นแต่เวลาเราซื้อเราต้องพิมพ์ค้นหาว่านาโนแมว nano cat อะ มันจะขึ้นมาเลยนะคะ ว่าไงกันอะ ว่าไงกันอะ วันนี้ไม่มีคนเล่นน้ำนะคะ เล่นกันตั้งแต่เช้าแล้วสิ ตอนนี้ใกล้จะ10 โมงแล้วนะคะ เหตุการณ์สงบดีนะคะ หลานปู่ว่าไง ลูกอ้วนว่าไงขอยุมหัวทีนะคะ ยุมหัวยุมหัวหรือตบหัวดีเบิร์ดกะโหลก <laughs> เดินทางเดินทางเดินทาง ไม่หนีด้วยนะคะเนี่ยมาละหลานปู่มาละเอาอะไรหลานปู่เอาอะไรอะไรติดจมูกหนูเนี่ย อะไรติดจมูกหนูอุ๊บหนี มาลูกอ้วนมายุมหัวหน่อยค่ะหนีหนี กินข้าวหกกันอีกแล้วนะเมื่อวานกองนี้กินกันหมดไปแล้วนะคะที่ทำหกอ่ะวันนี้ทำใหม่นะ ทำหกใหม่นะคะ มากันเต็ม <laughs> มากันเต็มเลยนะ มีทั้งโอ้ยขอโทษที มีทั้งเป็ดทั้งไก่นะคะ พี่จะจับจุดให้มันโฟกัสทีไรนะมันกลายเป็นแสงโอเวอร์ทุกทีเลยอะ Oppo <laughs> แอบดูคนนี้ดีกว่าคนหล่อนะคะ อากาศดีนะคะวันนี้มีลมพัดสบายๆแบบนี้นะคะ หลังคาก็ปลิวมาใช่อย่างนี้เลยนะ จนแล้วจนรอดนะคะสงสัยนั่นแหละจนหน้าฝนนี่แหละพี่ถึงจะได้ทำ สาวๆกินข้าวกันมาตาหยุดร้องเลยเห็นไหมโอ้เมื่อกี้ร้องแบบ ดึงสโตกแกรกแกรกแกรก เนื้อโน่นเดินไปโน่นนะคะ จูเลียหายนะคะจากการป่วย จูเลียเป็นขี้ขาวนะคะเป็น4 วัน 4-5 วันแหละเนี่ยจูเลียตัวนี้นะคะ แล้วก็ จะอยู่กันเป็นกรุ๊ปแก๊งไปนะคะเหมือนใครเผาใบไม้เขาห้ามเผาใบไม้นะเนี่ย นี่ เกี่ยวน้ำมาให้เขาเป็นจุดๆนะคะเพราะอากาศมันตอนกลางวันมันร้อน เด็กๆเขาก็ไม่ไปไหนนะ เอาฟางออกหมดแล้วด้วยเขานอนบนเนี่ยแหละค่ะ บนทรายนี่แหละ สำหรับใครที่เคยไก่หงอนไก่เป็นแบบพี่เนาะ ช่วยแนะนำพี่ด้วยนะคะเพราะว่า พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่เปิดไปดู ใน YouTube มีอันเดียวนะคะ เขาบอกว่าให้เอาน้ำมันพืชทา ทีนี้ พี่กลัวมันจะเป็นแบบ เป็นเชื้อราไงกลัวน้ำมันพืชมันไม่แห้งอะน้ำมันพืชมันไม่แห้งเนาะ กลัวมันจะแบบ ทาให้เป็นเยิ้มไปใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เลยใช้นาโนนะคะ พี่อยากให้มันแห้ง <laughs> แล้วก็ไม่เชื่อเขาซะด้วยนะ <laughs> เขาแนะนำให้เป็นน้ำมันพืชนะคะทามันก็จะเป็นมันอยู่อย่างนั้นตลอดนะคะฮอลลี่มันต้องไม่มันสบายตัวแน่ๆนะคะพี่ก็เลย โอ้เสียงตัวนั้นไข่อยู่นะคะ เมื่อวานก็ฮอลลี่ไปนั่ง ตรงที่พวกคนนี้เขาไข่กันอยู่เป็นประจำเนาะเขาเลยไข่ให้แค่4 ฟองนะคะ ไก่ไฮบริดไม่ไข่ตัวหนึ่งนะเมื่อวานเนี่ย ไม่รู้ตัวไหนหนูหรือเปล่าคะหนูหรือเปล่าคะ เพราะว่าไฮบริดเขาไข่ไม่ตรงเวลาไม่ตรงไอ้นี่อยู่ละ ว่าไงคะลูก <laughs> เนี่ย จะว่าเขาโดนยุงกัดก็ไม่ใช่นะ พวกเนี่ยแต่ตัวเนี้ยเขาก็ไข่ตลอดนะคะแต่หงอนเขาก็ไม่ใหญ่ เขามาพร้อมกันเนี่ยพี่ซื้อมาพร้อมกันนะคะ5 ตัว มี5 ตัว แต่เขาชอบให้จับอันนี้นะ พี่ว่าคล้ายๆหมาแมวเหมือนกันนะไก่อะ เพราะว่าพี่สังเกตเวลาพี่จับให้เขาเนี่ยเขาจะแบบรู้สึกแบบยืนอยู่ให้อะไรอย่างเงี้ยนะ ว่าไงคะลูกสาว หนีหนีเนี่ยอยู่ตรงนี้ก็มีนะคะ ตัวหนึ่ง ตัวนี้เพิ่งหยอดแป้งไปนะคะ หยอดแป้งกันเหาไก่ เนี่ยชอบให้จับ ไก่ก็น่ารักนะเพราะว่าไม่แบบ ไม่วิ่งหนีไม่อะไร เชื่องเขาเรียกเชื่องนะคะ แม่เป็ด2ตัวไปนั่งโน่นแล้วนะ วันนี้ไม่มีสาระอะไรนะคะพามาดู ก็ไม่มีแทบทุกวันนะสาระพามาดู หงอนของเจ้าฮอลลี่เฉยๆนะคะ คนอื่นยังไม่มีอาการอื่นนะคะอาการป่วยอะไรนะ เพราะพี่จะเป็นรายวันไปนะคะป่วยรายวัน ขนาดมีแค่รวมทั้งหมดเท่าไหร่นะ17ตัวนะคะเนี่ย ยังป่วยกันรายวันโน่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 น นักเลงโตเนี่ยเดี๋ยวเขาดูลงน้ำนะคะ <laughs> เดินยังเป๋อะ เหมือนเต่าเลยอะ <laughs> เป็ดพี่เหมือนเต่าเลยนะ ไม่โพ แกล้งจับหน่อยได้ไหมหนีค่ะหนีหนีหนี โดดเลย มีผู้โดดเลยไม่หนีเอาโดด น้ำยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะน้ำของเขานี่ได้วันนี้วันที่3นะคะ พี่ใช้เปลี่ยนสลับเอาข้างนอกก็ เปลี่ยนอันนึงอันโน้นก็เพิ่งได้วันที่3อันโน้นได้วันที่2นะคะ อันนี้ได้เปลี่ยนเป็น เมื่อวานนี้ก็ได้1วันแล้ว อันนี้3วันแล้วนะคะ ออมน้ำอ่ะ ถ้าน้ำน้อยคือเขียวเลยนะคะ 3-4 วันเนี่ยเขียวเป็นบ่อมรกตเลยนะคะ เพราะเขาจะถ่ายลงไปในนั้น นี่ เจ้าเรือยอชต์ของพี่นะตอนนี้ เจ้าแอล ขับเคลื่อนบ้างเลยเจ้าแอลอ่ะ ดูแก้มนะคะ ไม่ได้มาตรงวันที่เขาดำน้ำนะ2ตัวเนี่ยตัวใหญ่อะค่ะ ถ้าเขาวันไหนที่เขาเล่นน้ำที่เขาดำน้ำนะโอ้โหเสียงดังมากค่ะแล้วก็น้ำกระจายไปทั่วเลยค่ะ เวลาเขาลงเขาดำทีนึงนะเขาใช้พื้นที่เยอะมากเขาสลัดตัวแรงมากนะคะตัวใหญ่อะ ตัวนี้ไม่ใหญ่ดูขนอะขนติดจมูกกับหลานปู่ จุ่มน้ำได้ละ ไม่จุ่ม <laughs> ดื้อด้วย สามตัวดื้อของพี่เลยค่ะเนี่ย มีผู้ เจอแอลนะคะ เจอแอลดื้อไหมคะ แก้มยุ้ยนะคะ เฮ้ยโอเวอร์โอเวอร์ เดี๋ยวพี่จะถ่ายอันนี้ตอนกลางคืนให้ดูนะคะรีวิว อุณหภูมิที่ว่ามันดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ เช้าๆนี่ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะ ตอนเดี๋ยวพี่จะตัดตอนกลางคืนให้ดูด้วยเพราะว่า ตัดเป็นวิดีโอค่ะเพราะว่าเมื่อวานเย็นนี้พี่มาถ่ายวิดีโอไว้ ตอนมืดนะคะตอนที่พี่ติดไอ้พัดลมปรับอากาศไว้ ดูดอากาศไว้อะค่ะ อุณหภูมิมันลดนะคะ ดู เอมม่านะรอคิวไข่อยู่นะคะ โอ้อยากไข่แย่นะคะ เอมม่าไม่เคยไข่ก็กลับมาไข่ได้นะคะเดี๋ยว เด็กเป็ดน่ารักนะคะ หนีนะคะเขายังไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่เด็กเป็ดอะพี่ไม่ค่อยได้จับเขา อิมานูเอลมานี่ค่ะ มานี่ค่ะ อิมานูเอลกับโคเอเนี่ย ลืมเก็บไม้กวาดนะคะอเล็กเซีย อเล็กเซียแก้มหนูยุ้ยแล้วเนี่ย ทำหน้าที เลิศมากเลยค่ะอเล็กเซียเลิศมากเลยค่ะ ไม่กลัวกล้องเลยนะคะเหมือนเจ้าไอริสตอนเด็กๆไอริสก็ไม่กลัวกล้องนะคะชอบมาจิกกล้อง อิมานูเอล ตัวน้องโคเอนะคะ ยังได้2 เดือนกว่าๆนะคะยังไม่ทับสาวกันนะคะ ก็ เดี๋ยวเราดูว่าอเล็กเซียจะไข่ตอนอายุเท่าไหร่เนาะ ใกล้จะ3 เดือนแล้วเหมือนกันนะเนี่ย เขาเกิดวันที่16อะค่ะ16 มกรา16 17 18ใกล้จะ3 เดือนแล้วเหมือนกันค่ะเนี่ย ก็ ไข่ แม่เขาอะค่ะ ไข่ตอนอายุ3 เดือนกับอีก26 วันนะคะ พวกเจ้าเดซี่กับอันเนี้ยพี่ก็จะรอดูอเล็กเซียเนี่ยว่าอเล็กเซียจะไข่ ตอนอายุเท่าไหร่ บางตัวก็จะ4 เดือนนะคะ แล้วก็ จะดูว่าตัวผู้เขาจะเริ่มทับสาวตอนอายุเท่าไหร่นะคะ นั่นแหละใช้มือข้างนี้ ใช้เท้าข้างนี้เกาได้แล้วนะคะ ตอนแรก ตอนแรกเขายืนแล้วหงายท้องเลยค่ะ โคเอเท้าเสียข้างนึงนะ เผื่อใครเพิ่งเข้ามาดูนะคะ โคเอพี่เป็นนิ้ว พังผืด คดข้างหนึ่งนะคะ นี่เดี๋ยวพี่ตัดอันนี้ให้ดูนะคะ ที่พี่ถ่ายทำไว้ ที่ถ่ายอันนี้ไว้อะค่ะ ไอ อุณหภูมิเมื่อคืนเนี่ยค่ะ ในบ้านไก่ กินอะไรกัน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ อ๋อรู้เลยอันนี้อะไรอะ โหดีนะ ไม่รู้หลงรอดมาได้นะคะ ผ้าพันแผลของไก่ค่ะ สติกเกอร์พันแผลของไก่เมื่อกี้เนี้ยที่เขา มันน่าจะตกอยู่ตามพื้นเนี่ยค่ะ พี่คงจะแปะให้ใครอ่ะ แล้วมันอาจจะหลุดอ่ะ เดี๋ยวนะคะ ใครร้อง เสือน้อยร้อง เดี๋ยวไปดูชาคลิปพี่นี่ เสือน้อยร้องว่ะ เดี๋ยวลาบ้านไก่นี้ไปก่อนนะคะ ช่วงกลางวันนะคะ ก็เหตุการณ์สงบดีนะคะ วันนี้ของพี่ แล้วก็อากาศดีมากนะคะ อากาศแบบ ลมพัดเนี่ยดูดอกไม้เลย ดูดอกไม้ ลมพัดดีมากนะคะ ไว้ดู รีวิวพัดลมตอนกลางคืนเนาะ ข้างหน้านี่เป็นสวนผักนะคะ ปลูกไว้ให้ไก่ นี่หนีละ ไข่แล้วนะ ยังไม่ไข่เลย ออกไข่แล้ว ไข่มาแล้วนะคะ 1 ฟอง จะแล้วจะรอดจะยังไม่ได้มาขูดอันนี้ออกให้นะคะ จะเลอะหน่อยนะคะ คอนเขาอะ เพราะช่วงกลางคืนบางทีเขาถ่ายแล้วมูลไม่ได้หล่นลงทุกตัวนะ บางตัวมันก็ค้างอยู่บน ดูมาตา มาตาไม่เคยกลัวใครค่ะ เผลอๆเนี่ยมันจะตีเด็ก ถ้าเกิดตีปุ๊บพอเด็กเขาโตขึ้นเขาก็จะแค้นมาตาอย่าง ไอ้เจ้าหมีภูกับโจแอลนะคะ เนี่ยเด็กๆเขาจะยืนอย่างเงี้ยแหละ มาตาจิกหัวตีเลยค่ะ พอเขาโตขึ้นเขาเอาคืน มาตามันเก่ง <laughs> เนี่ย ไม่หาเรื่องเขานะเห็นไหม ที่มันถึงโดนโจแอลกับหมีภูลุมหน้าบวมตอนนั้นนะคะ ไม่ได้สวยอย่างนี้นะ ตอนที่โดนลุมอ่ะหงอนนี่แบบถลอกปอกเปิกเป็นเลือดแล้วหน้านี่เขียว ดำมืดเลยค่ะ คือหงอนช่วงหน้าเขาพวกหงอนเขาอะไรแดงๆ ถ้ามันช้ำหน่อยมันจะดำค่ะ จะเขียวดำ 3-4 วันอ่ะ พี่ฉีดยา พี่ฉีดยาให้2 วันแล้วก็ รักษาเป็นแก้อักเสบ ผสมน้ำให้อยู่ 3-4 วันนะคะ กว่ามาตาจะหน้ายุบอ่ะ โดนเป็ดรุมจิก เนี่ยด้วยความที่ไปตีเขานี่แหละ ตีลูกเป็ดอย่างเงี้ยแหละ ตอนที่หมีพูห์กับโจแอลมันโดนมาตาตีอะตอนนั้นน่าจะประมาณ2 เดือนกว่าๆเท่าๆนี้แหละ อายุเท่าๆนี้แหละค่ะ ยังกลัวอยู่นะคะ มันยังถือว่าเป็นเด็กอยู่อะมันก็กลัวเพราะว่าพวกมาตามันแก่กว่าไง มันจิกหัวไอ้เจ้าโจแอลแล้วก็ตีใหญ่เลยนะ <laughs> เพราะว่าโจแอลไปยืนดูมันจิกมาตาไข่ มาตาก็โดดลงมาจิกเลย เลยเป็นคู่วิวาทกันอยู่จนทุกวันเนี้ย จนพี่ต้องล้อมรั้วนะคะ พี่ต้องล้อมรั้วเนี่ย เหตุที่พี่ล้อมรั้วสีขาวเนี่ยค่ะ เนื่องจากไอ้โจแอลกับหมีพูนี่แหละ มันมาจิกมาตาค่ะ แล้วเจาะจงจิกอยู่ตัวเดียวด้วยนะคะ ตัวอื่นนะอาจจะจิกเล่นเป็นการหยอกเย้า แต่มาตานี่มันเอาจริงค่ะ เอาถึงตาย <laughs> วันนั้นน่ะที่มาตามันรอดได้ เพราะว่าขึ้นคอนนะคะ วิ่งขึ้นคอนไปแล้วก็เข้าไปนั่งในรังไข่นะคะ ในรังสำหรับนั่งไข่อะถึงรอดมาได้นะคะ ไม่งั้นโดนลุมจิกได้ค่ะเลย เพราะว่าไก่พวกไก่พี่เนี่ย ใครเดินมาใกล้ๆจะหยุดรอให้จิกเลยเนี่ยหยุดรออย่างนี้เลยนะคะ ทีนี้พอยังเป็ดวิ่งมาจะลุมเนี่ยยืนรอให้จิกเลยนะคะ ไม่เดินหนีอะค่ะ แต่ทีนี้คงเจ็บมากแล้วอะมาตามถึงวิ่งกลับไปนะคะ นี่อยู่นี่ ตอนแรกเนี่ยขนที่หลังเนี่ยหลุดหมดเลยนะ ถ้าใครดูคลิปแรกๆของพี่นะคะ ขนที่หลังขนที่ปีกเนี่ยโดนจิกนะคะ ตามคอเนี่ยหลุดหมดเลย พี่ยังถ่ายคลิปไว้ให้ดูนะ ตอนขนขึ้นนะ ตอนแรกพี่กลัวขนจะไม่ขึ้นจะได้ กลัวน้องจะขี้เหร่จะได้นะคะฮะอยากขี้เหร่ไหมคะไม่อยากอะค่ะ โอเคนะคะ ลาไปในคลิปตอนกลางวันนี้ลาไปด้วยมาตานะคะ เดี๋ยวไปดูพัดลมตอนคืนเนาะค่ะ แอบมาดูเด็กๆนะคะ รีวิวอันนี้ด้วยนะคะ ติดพัดลม พี่เอามาติดฝั่งนี้นะพัดลม เดี๋ยวมาดูอุณหภูมิอ๋ออุณหภูมิลดลงนะคะ เหลือ30จาก34เนาะตอนแรกอะเอาพัดลมดูดอากาศมานะคะ ก็ ตอนแรกหันก่อนนะคะ ไม่ได้ติดถาวรนะคะ ใช้เป็นแบบแขวนนะคะ ตอนแรกดูดอากาศออกก่อนแล้วก็พออุณหภูมิมันเริ่มคงที่เห็นไหม ไก่ไม่มีอ้าปากสักตัวเลยนะคะ ดีมากนะคะ พัดลมดูดอากาศอ้าวคือตอนแรกเขาจะร้อนกันมาก อุณหภูมิ34นะคะ พี่ก็ใช้พัดลมดูดอากาศอะ ดูดอากาศออกนะคะ พออุณหภูมิเริ่มลดลง พี่ก็เปลี่ยนหันหน้านะคะ พี่ใช้แบบแขวนแบบนี้นะ พี่ก็เปลี่ยนหันหน้าคือให้เป็นดูดอากาศจากข้างนอกเข้าไปนะคะ มันก็จะเหมือนมีพัดลม ให้เขาด้วยเลยนะคะ ดีนะคะ ที่เราไม่ติดเป็นถาวรนะคะ ใช้แบบเป็นแขวนแบบนี้แหละ อันนี้ไม่ใช่ของเรานะคะ พัดลมดูดอากาศ โอ้โห เย็นมากเลยอะ่ะ เหมือนเปิดพัดลมเบอร์2เลยค่ะ อันนี้ไม่ใช่ของเรานะคะ ของเพื่อนบ้านให้ยืมมาก่อนนะคะ แต่ว่าของเราน่าจะมาอีกวันสองวันนี่แหละ อันนี้คือพี่หันกลับนะคะ ดูดความร้อนจากข้างนอกกลับเข้ามาข้างใน เอ้ยดูดความเย็นจากข้างนอกเข้ามาข้างในนะคะ เพราะว่าอุณหภูมิมันได้แล้วไง อุณหภูมิมันลดมาแล้วค่ะ ตอนแรกอุณหภูมิมัน34ตอนนี้เหลือ30ละ นี่นะคะ อุณหภูมิลดมาแล้ว เขาอยู่ได้นะคะ ที่อุณหภูมิ30อ่ะเขาจะไม่ค่อยแบบอ้าปากนะคะ นอนหลับกันดีนะ โหที่แรกอ้าปากกันเลยนะคะ เมื่อสัก3-4 วันที่แล้วนะคะ อากาศมันเริ่มร้อน พี่ก็ซื้อพัดลมดูดอากาศมาดีกว่า ทีนี้ซื้อมาก็จะติดแบบเป็น ถ้าเราติดเป็นถาวรก็คือ เราต้องดูดอากาศจากข้างนอก ข้างในออกข้างนอกอย่างเดียวใช่ไหมถ้าเราติดถาวร ทีนี้มันเป็นบ้านไก่ธรรมดา พี่ก็เลยติดแบบ สลับข้างได้นะคะ เป็นได้ทั้งดูดอากาศ ดูดความร้อนออกและเป็นพัดลมได้ด้วยนะคะ พอหันด้านนี้ก็จะมีดูดความเย็นจากข้างนอกเข้าไปในบ้านไก่นะคะโอ้ยนอนหลับกันดีจังเลยนะคะ สำเร็จนะคะ นี่นอนหลับกันดีนะ <laughs> ไม่มีใครนี่เลยนะคะ ไม่มีใครเหนื่อยอ้าปากเลยนะคะ เพราะว่าไก่เขาอยู่ได้ที่อุณหภูมิ26 30เนี่ยถึง30เนี่ยเขาจะโอเคนะคะ แต่ถ้าร้อนกว่านี้เขาจะเหนื่อยหอบนะคะ จะอ้าปากอะ่ะ คือพี่เนี่ยอ้าปากเหมือนตัวเนี้ยเนี่ย เห็นไหม แต่ตัวเนี้ยเขาจะหลับไม่หลับเขาอ้าปากเองค่ะ แต่ปกติเมื่อ3-4 วันที่แล้ว ไก่พี่อ้าปากทุกตัวนะคะ เพราะว่าร้อน ทีนี้พี่ก็เลยปิ๊งไอเดียว่าซื้อพัดลมดูดอากาศดีกว่า เพราะว่าบ้านไก่พี่ไม่ได้กว้างมากเท่าไหร่ นี่ค่ะ เด็กๆ พี่ตอนแรกคิดว่าจะซื้อไก่สัก ไฮบริดสัก10ตัวอะไรอย่างนี้ ก็คิดไปคิดมาเอา5ตัวพอ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะอยู่กันแน่นเกินนะคะ เนี่ยบ้านพี่ประมาณเนี้ยพี่ให้อยู่9ตัวนะคะ ดีนะคะ แบบ เนี่ยดีเลยเป็นพัดลมเนี่ย ดูดอากาศ ตอนนี้ดูดความเย็นเข้าไปนะคะ หันหน้ามาด้านนี้นะคะ ดูดความเย็นเข้าไปข้างในห้องไก่ โอเคนะคะ เดี๋ยวให้ ดูดให้ ติดพัดลมให้อย่างนี้อีกสัก2-3 ชั่วโมงนะคะ เพราะยิ่งค่ำๆก็น่าจะ อากาศดีขึ้นนะคะ อากาศเย็นลงอะ่ะ ตอนนี้อุณหภูมิข้างนอกก็ จะ30แล้วเหมือนกันละมั้งเนี่ย30แล้วค่ะ อุณหภูมิข้างนอกก็ไม่ร้อนมากแล้วค่ะตอนนี้ โหแต่ตอนช่วงเย็นๆอ่ะอากาศร้อนมากเลยค่ะในบ้านไก่พี่เนี่ยเพราะว่ามันเป็นเหมือนสังกะสีใช่ไหม เนี่ย เป็นแผ่นสังกะสีแผ่นเรียบอ่ะ โอ้โหอุณหภูมิ34นะ นี่นะคะ ไก่นอนก็หลับสบายดีนะคะนี่มีพัดลม <laughs> สังเกต ก็ถ้าพอมีพัดลมเป่าเข้าไปก็ยุงต้องไม่มีอยู่แล้วเพราะปกติยุงไม่มีอยู่แล้วนะคะไฟสีนี้ยุงไม่มี สำเร็จเลยนะคะแล้วพอหน้าฝนกับหน้าหนาวพี่ก็ถอดพัดลมออกนะคะเพราะว่าพี่เอามาแขวนไว้เฉยๆเห็นไหม ใช้ซื้อตัวแขวนจากตลาดนัดร้าน20 บาทเนี่ยมาแขวนนะคะ เดี๋ยวรอดูของพี่เพราะว่าอันนี้เพื่อนบ้านให้ยืมนะคะเพื่อนบ้านมีหลายอันเพื่อนบ้านบอกไม่น่าไปสั่งเลยมีหลายอัน เขาเก็บมาจาก ที่เขาไปรับเหมาอะไรเนี่ยค่ะแล้วก็ แต่นี้หน้าเขากว้างดีนะคะสักประมาณ10 นิ้วได้ดูแล้ว12 นิ้วได้อันเนี้ยนะคะ แต่พี่สั่งมามัน10 นิ้วเพราะว่าพี่เห็นว่าบ้าน พันไก่พี่มันเล็กไงพี่ก็สั่งแบบ10 นิ้วนะคะ ดีนะคะเราใช้แขวนนี้เป็นได้ทั้งพัดลมและเป็นได้ทั้งพัดลมดูดอากาศนะคะ แจ่มเลย คืนนี้ นอนหลับกันสบายเลยนะคะ พี่ไม่เปิดนานค่ะเพราะว่า ปลั๊กพี่นี่คืออยู่ในบ้าน พี่สามารถถอดปลั๊กออกจากบ้านโน้นได้เลย สัก2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็ปิดได้แล้วค่ะ เดี๋ยวคล้องกุญแจเข้าก่อน